สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พลอยมาอยู่ที่สยาม วันนี้พลอยมาทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไร
มาตามหาของกิน
แหม ไม่ค่อยเลย
ไม่คือพลอยเห็นว่ามันมีของเปิดใหม่อันนึงร้านเปิดใหม่ที่แบบว่าพลอยเป็นคนรักของหวานอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้เราต้องมาจัดเอาจริงป่ะตอนเนี้ยอยากกินมาก
นี่ก็รัก เอออยากเห็นแล้วอะว่าเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยดีกว่า อันเนี้ยคือเดินเดินเดินไกลไกลมากเลยร้านอยู่นี่ คือร้านเขาจะเป็นร้านแบบคล้ายๆสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยป่ะแบบว่าเป็นร้านกระทัดรัดกระมุกระมิตุติ
ชื่อร้านอะไรอะ
ชื่อร้านว่า Butter pan
ไปดูดิพาไปดูดิ
คือร้านเขาจะออกมาเป็นแนวแบบว่าสไตล์ห้องน้ำนิดนึงป่ะ
สไตล์อะไรนะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
บ้าปะ
ด้วยมันเป็นสีฟ้าแบบว่าน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะแบบ
ห้องน้ำใครน่ารักขนาดเนี้ย
ร้านกระทัดรัดมาก แต่ขอบอกเลยนะว่าความเศร้าอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
คือเขาอ่ะเปิดแค่สองเดือนเท่านั้น
อ้าวเราไปไหนอะ
เศร้าปะเศร้าปะ
เราจะไปไหนอะเปิดไปไหน
แต่แต่ไม่ต้องเสียใจ เขาจะเข้าไปเปิดใน siam square วัน ข้างๆสตาร์บัค แต่ว่าต้องอดใจรอนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขากำลังทำร้านอยู่ และอันนี้คือเป็นร้านเล็กๆใช่ไหมแต่ว่าข้างในนั้นอ่ะคือจะเป็นร้านใหญ่เลย แล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากกินก็ต้องไปเจอกันที่นู่น แต่ว่าถ้าใครอยากกินตอนนี้ก็คือต้องมาที่ร้านนี้เลยจ้า คือคนเยอะมาก
ไม่ดูชื่อป้ายร้าน นี่ไงเมนูนี่ไง
นี่คือเมนูนะคะ ตอนนี้คือฮิตกำลังฮิตไข่มุกใช่ไหม
เออใดๆรสเป็นไข่มุกอะ
เพราะว่าเห็นป้ายตรงนี้ นี่เขาเป็น best seller แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูป้ายเพราะว่าตอนนี้ลูกค้ายืนอยู่อ๋ออยู่เต็มหน้าร้านเลย
เออแน่นเอียดเวอร์อะ
มันเป็นไอ้นี่แพนเค้กพุดดิ้งชาไทยไข่มุก
โอ้โห
สุดยอดไหม อันนี้จะเป็นเมนูพุดดิ้งฮอกไกโดชีสแพนราคาเก้าสิบเก้าบาท อันนี้คือ signature ของทางร้านเลยนะ
เขาลดด้วยนะลดพิเศษ
แต่ว่า เออลดพิเศษแสดงลดทำไมลดพิเศษอะ
เพิ่งเปิดร้านก็เลยลด
อ๋อเพิ่งเปิดร้านเลยลดถ้าใครอยากได้ลดพิเศษก็มา <laughs> มาตอนนี้
รสชาติอะปกติพี่จะขายร้อยสิบเก้าแต่ว่าเปิดร้านใหม่ก็เลยเหลือเก้าสิบเก้า
อ๋อ แล้วถ้าถ้าเป็นอีกร้านหนึ่งตรงนู้นก็คือจะราคา
ใช่
จะเป็นราคาเต็มเปล่า
แต่เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะแบบโปรเหลือสิบเก้า
อ่า
อ่า
หันกล้องมาเดี๋ยวนี้ถ้าใครอยากกินต้องรอติดตามนะคะ
อ่า
แต่ว่าถ้าอยากกินตอนนี้ก็คือต้องมาตอนนี้ นี่เขามีเมนูเยอะมาก เยอะอยู่นะ จริงๆ
นี่ไงนี่ไงตัวไข่มุก best seller
ถ้าใครมาเนี่ยไม่สั่ง signature กับไอ best seller เนี่ย ไม่ได้นะ
เออไม่ได้นะ
เอาจริงๆพลอยของั้นพลอยสั่งเลยนะ
อ่าคอยสั่งเลย
เอาฮอกไกโดกับ best seller เนี่ยค่ะ
ชาไทยนะคะ
พุดดิ้งชาไทย
โอ้
นี่ตู้ตู้
จัดหนักจัด
นี่คือพุดดิ้งแบบว่าเขาเตรียมมาเยอะมาก มันเป็นถ้วยเล็กๆอะเนาะน่ารักมากเลยอะ
อ๋อ
อุ้ยวิปครีม ใช่ไหมคะอันนี้
อันนี้มันจะเป็นครีมชีส
อ๋อครีมชีส
โอ้โห
อันนี้เป็นครีมชีสนะคะ ที่พี่เขาใส่ลงไปชั้นที่สอง โห ซอส
พออยากกินนะเอาตรงนะ
พลอยก็อยากกิน อันนี้คือแครกเกอร์ใช่ไหมคะ
จะเป็นวานิลา crumble ค่ะ
ของ vanilla crumble
โอ้ my god
ไปทุกคนตบท้ายด้วยไข่มุก
โอ้โหที่เราชื่นชอบนั่นเอง
โอ้หนูชอบกินไข่มุก
มือนั้น โอนิกิริเวอร์
เฮ้ย แพนเค้ก
โอ้ แพนเค้กใหญ่กว่าถ้วยอีกอะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ตบท้ายด้วยไข่มุกอีกดอกหนึ่งจ้า
อ๋อ น้องจะไหลไหม อุ้ยน่ารัก
วาย
อ่ะ อุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะพลอย
พลอยหรือว่าพุดดิ้ง
พุดดิ้ง
ณจุดจุดนี้คือ คนส่วนใหญ่แล้วชอบชานมไข่มุกใช่ไหมแต่อันนี้คือมิติใหม่ คือแพนเค้กชาไทยไข่มุกมีพุดดิ้งด้วย
เออ
ความเด้งนี้อ่ะแบบ
ไหนขอดูหน่อย พลอยทำไมมันเด้งขนาดนั้นอะ
ไม่ได้ มือพลอยสั่น
เอาใหม่เอาใหม่ไหนพลอยเด้งอีกทีดิ เฮ้ยโคตรเด้งอ่ะ
มือมือสั่นมือสั่นอยากกิน
เออ ต้องรีบกินนะเนี่ยเดี๋ยวมันละลาย
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรารอตัว signature ของทางร้านเป็นพุดดิ้งฮอกไกโดชีสแพนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินตัวนี้ก่อนดีไหม
ดี
โอเคค่ะเดี๋ยวใกล้ได้แล้ว
ไปเฟิร์นขอได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยทำไมตอบไปอย่างนั้นไม่คิดหน่อยอะ โอ้ย
ชอบกินแพนเค้กด้วยเนี่ย มาจัดเถอะร้านเนี้ยเอาจริงๆเขาเปิดแค่สองเดือน เป็นร้านเล็กๆแบบนี้นะ แบบว่าเดินผ่านไปผ่านมานี่คือแวะได้เลย ถือกินได้สบายๆ แก้วเล็กด้วยพลอยว่ามันไม่เลี่ยนอ่ะ มันแบบไม่ได้หวานมากเกินไปพลอยชอบพลอยรัก แต่ว่าถ้าสองเดือนแล้วมาไม่ทันใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น siam square วันข้างๆสตาร์บัคนะจ๊ะ ร้าน Butter pan เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง
แรปเปอร์
ติดตามพลอยด้วยนะคะ โย โย
โยโย
โย โย
โยโยโอบ๊ายบาย
โอ
วินาทีนี้นางไม่สนใจแล้วนะครับ ทุกคนครับ อืมเข้าใจตากล้องแล้วว่าคนอยู่เบื้องหลังเนี่ยมันเป็นยังไง
อืมเมื่อกี้ว่าปิดรายการไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าไม่เป็นไร
อืม เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินต่อ
เรามา เราแบบเรียวๆอืม
พลอยพลอยไม่แบ่งเลยอ่ะ
พลอยรักพลอยรักอันนี้มากเลยอ่ะ
ทุกคนคือเรื่องของเรื่องคือพลอยให้เฟิร์นชิมหนึ่งคำใช่ปะแล้วพลอยก็บอกว่างั้นเฟิร์นเอาชานมไข่มุกไปสิแล้วนางก็กินจนหมดเลยอ่ะดู
ถึงพลอยจะรักชานมไข่มุกแค่ไหนอ่ะแต่พอพลอยได้ลองกินอันเนี้ยแบบฮอกไกโดอ่ะ
อ่า
บินเลยนะ
เชื่อ เชื่อ ดู ดู ทุกคน
อันเนี้ยขอสารภาพว่ากินคนเดียว
จริงนางให้เฟิร์นกินแค่คำเดียว
เดี๋ยวพลอยไปแล้ว ถ้าใครอยากให้พลอยไปร้านไหนหรือพาไปกินที่ไหนอีกก็บอกกันได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า
จริง
บ๊ายบาย